ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง ขนมอัลมอนด์เมจิ เซเลอร์มูนกัน ตัวนี้เป็นสีบานเย็น จุดฉีกซอง จะอยู่ตรงนี้ เราก็จะใช้มีดคว้านตัวนี้ ค่อยๆตัด ค่อยๆตัดซองออกมา ขนมอัลมอนด์ออกมาแล้วครับ จะเปิดแง้มตรงนี้ดู ว้าว ขนมอัลมอนด์ ติดตามรับชมทูปั่นงานที่เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ